อธิษฐาน สมาธิหนึ่ง สาธุ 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 ขอให้สมาธิจิต ของข้าพเจ้า ดับสนิทแน่นิ่งไป สิบห้านาที นึกถึงบุญกุศลบารมีธรรมหนึ่ง แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจนั่งภาวนา เจริญสมาธิ เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น ในอารมณ์ของพระกรรมฐาน เหมือนเราที่เคยประพฤติปฏิบัติมา หลวงตาอยากให้เข้าใจ ในเรื่องการ ภาวนา ทั้งที่ส่วน สมถะ และส่วนวิปัสสนา เวลาเราอธิษฐานสมาธิ เราก็ทำความเข้าใจ อารมณ์ พระกรรมฐาน ที่สมเด็จพ่อแสดงไว้ เรื่องกายก็ตามเวทนาก็ตามจิตก็ตามธรรมก็ตาม สามารถเป็นได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา แต่เวลาปฏิบัตินั้น ต่างกัน เพราะคนละเส้นทาง เราอธิษฐานสมาธิอันนี้ทางไปสู่พรหมโลก เรียกว่าทางไปสู่พรหมโลก เพราะฉะนั้น เวลาเราภาวนายกจิต ขึ้นสู่อารมณ์พระกรรมฐานคือท้องพองท้องยุบเหมือนกัน แต่เวลาเรา กำหนด <coughs> เราใช้ คำว่าเพ่ง ดูท้องพองท้องยุบ เพ่งดูท้องพองท้องยุบ เวลาหายใจเข้าท้องมันพองออกเราก็กำหนด ไปที่ท้องพอง บริกรรมภาวนาพองหนอ แต่เพ่งดูอาการพองตั้งแต่เริ่มพองกลางพองถึงสุดพอง เวลาเราหายใจออกเราก็เอาสติกำหนด เพ่งดูท้องยุบตั้งแต่เริ่มยุบกลางยุบถึงสุดยุบเพ่งลงไป คำว่าเพ่งเพ่งนี้ก็คือ เราจ้องดูนั่นเอง ภาวนาพองหนอ ยุบหนอพองหนอยุบหนอเพ่งลงไป เพ่งลงไปเพ่งลงไป พยายามสังเกต <coughs> ที่เราเพ่งไปเพ่งไป เราบริกรรมภาวนาพองหนอ ยุบหนอพองหนอยุบหนอไปตามลำดับ บางครั้งบางคราวมันอาจจะขาดคำบริกรรม พองหนอก็ไม่ได้ว่ายุบหนอก็ไม่ได้ว่า อาจจะเป็นอย่างนั้น ถ้ามันหยุดคำบริกรรมขาดคำบริกรรม ก็อย่าฝืนคำบริกรรมจำหลักเอาไว้รู้เรื่อยไป เพ่งลงไป เพ่งลงไป รู้เวลามันพองขึ้นแล้วก็ยุบลงไปรู้ไปรู้ไปรู้ไป เมื่อเรารู้ไปตามลำดับรู้ไปตามลำดับ จิตก็จะละเอียดเข้าละเอียดเข้าละเอียดเข้าตามลำดับ ทำให้ร่างกายของเราเกร็งขึ้นมา ก็ได้ <coughs> ความรู้สึก ก็น้อยลงน้อยลง ถ้ามีเสียงก็ได้ยินเบาลงเบาลงเกือบจะไม่ได้ยิน ร่างกายก็จะเกร็งขึ้นเกร็งขึ้นจนก้มไม่ได้เหลียวซ้ายแลขวาไม่ได้ ความรู้สึกก็เกือบหมด เมื่อเราเพ่งไป เพ่งไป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 ตามลำดับ บางครั้งบางคราวบางท่านบางคน อาจจะ เงียบไปเลย เสียงก็ไม่ได้ยินความรู้สึกก็ไม่มี ถ้าลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้น ก็รู้เรื่อยไปจนกว่ามันจะเงียบ มันจะขาดความรู้สึกทั้งหมด จากนี้ไปตั้งจิตตั้งใจภาวนา หลวงตาจะกำหนดเวลาให้ สมควรแก่เวลา นึกไปที่ต้นจิต อยากออกหนอ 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 แล้วนึกไปที่มือขวา ออกหนอ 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 วางหนอที่เข่าขวา คว่ำมือลง นึกไปที่มือซ้าย ออกหนอ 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 วางหนอที่เข่าซ้าย คว่ำมือลง นึกมาที่ต้นจิตอีกครั้งหนึ่ง อยากลืมตาหนอ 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 นึกมาที่ตา ลืมตาหนอขึ้นมา แล้วค่อยขยับตัว ขยับตัวหนอ ขยับตัวหนอเป็นต้น